ว่านจระเข้เด้อจ้านี่นี่สิปลูกใส่กระถางให้ลูก เพราะว่าลูกมันไปถามซื้อเขาแล้วมันแพง วันนี้แม่พรก็สิมาผสมดินคือเก่านี่แหละจ้า อันนี้คือดินจ้า ดินอันถ้าไปซื้อตามตลาดนี่แหละจ้า ห่อมูลไส้เดือนบอกเพิ่นว่านะ โอ้อันอันอันนี้คือแกบดำเลยจ้ะ อันนี้แกบดำเขาก็ใส่พอประมาณแล้วก็ผสมกัน อันนี้แกบดำจ้า วันนี้เขาก็มีอีหยังมาประเสริมอีกจักน้อยค่ะ นี่คืออาหารเสริมของเพิ่นเด้อของต้นไม้จ้ะคือปุ๋ย ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าเด้อจ้า นี่เด้สูตรสิบห้าสิบห้า เอาก็มาผสมกันเลยจ้า เอาประมาณพอประมาณเด้อจ้าบ่ใส่หลายอย่ามันเปื่อย โอ้ยแพงกระดอกกระเดี่ยแม่พรก็บ่เคยเห็นแม่พรน่ะเหยียบทิ่มอยู่ในเฮือนนั่นบ้านนอกต่างจังหวัดน่ะ แม่พรก็บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้นึกว่าเพิ่นสิมีราคงราคาดอก ลูกเพิ่นอยากได้บัดนี้น่ะ ก็เลยเอามาปลูกให้ไปเอาน้ำบ้านหมู่มาแถวกรุงเทพเฮานี่ล่ะ ไปดึงเอามาจากน้ำหมู่นั่นล่ะ ก็เลยสิมาผสมดินแล้วสิปลูกให้ลูกไว้เบิ่ง บัดนี้สิใส่กระถางเด้อจ้านี่ดินเฮาผสมไว้แล้วนี่ เอาใส่กระถางลงไปโอ้ยลูกอยากได้ ลูกสามารถอยากได้ว่านจระเข้เมื่อบ้านจังเอาลูกปีใหม่เมื่อจังเอาแม่วะ เขาก็อยากได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ก็เลยไปหาดินอยู่บ้านหมู่นี่ละมา
คือพรุ่งนี้ถ้าหนูมานี่ฝนจะตก พอดี คือร้อนท้องหนูจะ
ใส่ดินที่เฮาผสมนี่แหละจ้า นี่แหละมันก็จะเป็นพืชธรรมชาติ ลูกขี่บักข้าวหน่อยเฮาก็เอาห้อยลงไม้ให้มัน น้ำมันหยดมันไหลซึมเพราะถ้ามันจังบ่แน่นจ้า ถ้ามันแน่นหลายมันก็บ่ขึ้นบ่งามจ้า บัดแล้วเฮาก็เอาดินลงให้มันเต็ม ประมาณนี้แหละจ้า เฮาก็ยัดลง บัดนี้สิเฮ็ดอันนั้นให้ลูกเบิ่งว่ามันสิงามแบบใด ปกติแหละเขาใส่ต้นเดียวจ้ามันสิต้นใหญ่ บัดนี้แม่พรน่ะสิใส่สามต้นสามเงา ใส่สามเงาลงเบิ่ง แม่พรสิใส่สามเหงา ให้มันสวยๆ นี่คือปลูกว่านจระเข้เด้อจ้ะ ถ้ามันขึ้นมามันก็สิสวยงามจ้า เราบ่ต้องให้มันอยู่ริมปานใดเพราะว่ามันจะบ่สวยงาม เราต้องให้มันอยู่กึ่งกลางเด้อจ้า อันนี้เราก็เอาดินกบอีกจ้ะ เดี๋ยวจังไห้มาเบิ่งอีกเด้อบานมันขึ้น มันสิขึ้นสวยงามบ่จ้านี่ อันนี้ก็เฮ็ดดินให้มันแน่นลงจ้า มาแพงกระดอกกระเดียแต่บ้านแม่แล้วเอาถิ่มซื่อๆบ่ต้องมาอันนั้น อันนี้ว่าอยู่หน้าร้านรถเทิงเหลืองเทิงดำเทิงแดง มันระบบขึ้นแล้วว่าต้นเท่าไหร่นี่ห้าร้อยเพิ่นว่าโอ้ยลูกเอ้ยไปนี้นี้นี้แม่ว่า แม่ก็เลยเอามาปลูกให้ลูกลองเบิง อันนี้คือแล้วแล้วจ้ะ